แต่ว่า ขอกินเอสชัวร์ก่อน
แม่กำลังจะกินเอสชัวร์หยิบกล่องขึ้นมาค่ะ
ตอนนี้นะกำลังจะกินเอสชัวร์แต่ว่า40กล้องกำลังมองมาที่เรา
ถ่ายฝั่งนี้ดีกว่า
เขินเลยอ่ะ
ไม่ซ้ำกับใคร
จะกินโรตีก็เลยกินเอสชัวร์ก่อนนะคะ มี2เม็ดน่าสงสารจังเลยทำไมมีเหลือ2เม็ดนะคะขอบคุณนะคะ
ทุกคนแม่กำลังจะ
แม่กินโรตี
กลืน เอสชัวร์เข้าไปนะคะ
แม่กินโรตีร้านไหนคะ
แม่ยิ้มหวานให้กล้องค่ะ
ชะเง้อมองลอยสายตา
กินร้าน แป๊บหนึ่งค่ะมันให้โปรโมทร้านมันอีกแล้ว กินร้านกรูโรตีค่ะอยู่คลอง3คลองหลวงซอย 5/1-1 นะคะ อร่อยมากเจ้าของสวย
ใช่ค่ะ ลูกค้าก็สวยค่ะ
ลูกค้าก็สวยนะคะ
แม่โปรโมทร้านซักผ้าด้วย
ซักผ้า LG Laundry Cool ค่ะอยู่แถวๆร้านโรตีนะคะ แล้วก็ใครจะทำสีผมก็ สตาร์ซาลอนติดกับร้านโรตีค่ะแถวๆนั้นแหละค่ะไปได้เลยค่ะ โอเคยังคะ
โอเคค่ะ